ค่ะนี่ก็เป็นเสียงหนังสือนะคะ อีกตอนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในเล่มหนังสือที่มีชื่อว่าการอุทิศส่วนกุศล โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือว่าหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนี่เองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะหยิบยกเอาเรื่องของบุญพระกรรมฐานนะคะ มาอ่านเป็นหนังสือเสียงให้กับพุทธบริษัทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆท่านได้ฟังกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะคะ ก็สามารถที่จะฟังยาวๆได้เลยนะคะ เรื่องบุญพระกรรมฐาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ อาตมาไปเทศน์ที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีตาอะไรหรือ อีตานี่เมื่อก่อนมาอยู่กรุงเทพ ขึ้นไปแกก็มาเฝ้าอยู่ตลอด ถ้ายังไม่กลับเพียงใด แกก็ยังไม่กลับบ้าน ให้ลูกสาวเอาข้าวต้มมาถวายเช้า ตอนเพลเอาข้าวสวยมาถวาย ตัวแกเองก็ต้องมาอยู่ตลอดเวลา พอแกตายไปแล้ว ลูกสาวก็มาหาที่กรุงเทพบอกว่าอยากจะทำศพพ่อและบวชน้องชายในวันเดียว อยากจะให้หลวงน้าเป็นประธาน ก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าเป็นประธานก็ได้ แต่ว่าถ้างานเองจะมีบาปแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ แม้แต่ไข่ลูกหนึ่งก็ห้ามทุบ ถึงเขาบอกว่าไข่ไม่มีตัวก็ไม่ได้ ใจมันไม่สบาย ประการที่สอง เวลาจัดงานศพ ควรตั้งคนรับรองแขกให้แทนตัวเอง ใจจะได้ไม่กังวล เวลาพระให้ศีล ต้องรับศีลให้จบและตั้งใจรับศีลด้วยความเคารพ เวลาพระสวดก็ต้องตั้งใจฟังพระสวดจนจบด้วยความเคารพ เวลาถวายทานก็เหมือนกัน ให้ตั้งใจถวายทานด้วยความเคารพ เวลาพระเทศน์ฟังเทศน์ด้วยความเคารพ และอย่าให้มีสุรายาเมาเข้ามาเจือปน ประการที่สาม มหรสพอย่ามีแม้แต่ปี่พาทย์ จงอย่ามีปี่พาทย์กลองยาว มันกินเหล้ากัน แกก็เอาตามนั้นจริงๆ งานเรียบร้อย ตอนเช้าบวชน้องชาย ตอนสายก็ชักศพขึ้นศาลา ตอนเพลเลี้ยงพระตั้งสามสิบกว่าองค์ มันเลยสังฆทานไปแล้ว แล้วก็เป็นสังฆทานเต็มอัตรา ถวายผ้าสบง ผ้าไตรจีวร เขาให้ประธานเทศด้วย แต่ว่าเทศสององค์ กับเจ้าคุณภาวนาพิรามเถระ เจ้าคุณภาวนานี้แกเป็นคนพูดยาว พอเราว่าอารัมภบทไปแล้วสิบนาที แกไปว่าเดินเรื่องต่อเกือบชั่วโมง และเราก็รำคาญ ความจริงไม่รำคาญ อยากว่าก็ว่าไป เวลาเขาว่าไป เราทำใจให้สบาย จิตเป็นสมาธิ ก็เลยนึกขึ้นได้ถึงตะกิม เอ๊ะ ตะกิมไปไหน มองแล้วไม่เห็นมา มองดูรอบๆ พวกผีเปรตมายืนเต็มรอบศาลาไปหมดเป็นแสน เราสงสัย ตะกิมจะเป็นอันตราย ปกติเรามาแกทำบุญเต็มอัตรา มาเฝ้าอยู่ตลอด อาหารก็ถวายเช้า ถวายเพล เหล้ายาปลาปิ้งแกก็ไม่กิน เราไม่รู้อดีตของแก ปัจจุบันเขาดี แกก็ดีมาประมาณสิบปี ไม่ใช่เบาหรอก ไปย้อนถามประวัติเก่าน่าดูเรียกว่าโจรกลับใจก็แล้วกัน ทีนี้ยังมองดูไม่เห็น องค์นั้นก็ยังเทศไม่จบ ก็นึกถึงท้าวมหาราชถามว่า เวลานี้นายกิมอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในช่วงเสวยทุกขเวทนาอยู่ ขออนุญาตครู่หนึ่ง เวลานี้เขาทำบุญใหญ่ให้นำมา ถ้าไปเรียกเขาเฉยๆไม่ได้ เราไม่มีสิทธิ์เลย ท้าวมหาราชเลยใช้ลูกน้องสองคน ไปบอกเจ้าหน้าที่แล้วจึงนำมา ตอนนำมาแกไม่ได้เดินนำมา จูงโซ่สองข้างคนละเส้น นายกิมมากลาง หน้าตาเศร้า มีความทุกข์ มานั่งข้างธรรมาสน์ เรียกอย่างไรก็ไม่เงย นั่งเฉย จึงถามคนที่คุมมาสองคนว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่า กรรมมันหนักครับ ถามว่า คนนี้เขาตัดสินแล้วหรือยัง ยังครับ ยังรอการตัดสินอยู่ ถ้าตัดสินแล้ว เราไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน ถ้าลงขุมไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์ รอการตัดสินน่ะ ในเมืองนั้น ห้าสิบปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา แกตายไปไม่นานที่จะตัดสิน เดิมแกชั่วจริง แต่ปลายมือแกดี ชั่วกับดีมันก้ำกึ่งกัน จะลงนรกเลยทีเดียว หรือขึ้นสวรรค์เลยทีเดียวก็ไม่ได้ ต้องสอบสวนก่อน ไอ้สองคนคุมมาถามว่า วันนี้ลูกสาวทำอะไรบ้าง ก็เลยบอกว่า วันนี้บวชน้องชาย ถวายสังฆทาน เลี้ยงพระ บังสุกุลเสร็จเรียบร้อย บุญใหญ่ทั้งหมด ทำไมจึงโมทนาไม่ได้ เขาก็ตอบว่า ไม่มีสิทธิ์โมทนา กรรมหนัก จึงถามเขาว่า บุญอะไรล่ะ เขาถึงจะได้ เขาชี้มาที่ฉัน เขาบอกว่า บุญพระกรรมฐานของท่านช่วยได้ งั้นก็ดีเลย ไม่ต้องลงทุน ถามว่า บุญที่เขาทำมาก่อนกับบุญเวลานี้ จะรวมตัวหรือไม่ เขาตอบว่า รวมตัวครับ ก็เลยตั้งใจอธิษฐานว่า เอา้า นายกิมตั้งใจฟัง บุญใดที่ฉันเคยบำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่ต้นจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ ผลบุญทั้งหมดที่ฉันทำมา จะให้ประโยชน์แก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนา รับผลบุญเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พอเท่านี้โซ่หลุดเลย ไม่ได้ปลด โซ่มันหลุดเอง คลายจากคอเลย แกก้มลงกราบ พอกราบครั้งที่สาม ลุกขึ้นมาสวยอร่ามเป็นเทวดา มีความสวยผิดปกติ เพราะบุญที่ลูกทำกับบุญเก่าอันก่อน มันเข้ามารวมตัวกัน พอได้บุญอย่างใดอย่างหนึ่ง บุญก็รวมตัวกันหมด แล้วอีตาสองคนเห็นตากิมสบาย ก็บอกว่า ท่านครับ ผมก็อยากได้เหมือนกัน เอา้า แกเป็นผู้คุมเขานี่หว่า แกสบายแล้ว ผมไม่สบายหรอกครับ ต้องทำงานไม่มีวันหยุด เหน็ดเหนื่อยเรื่อยๆ พญายมไม่เล่นงานข้าหรือ เขาตอบ ไม่หรอกครับ ผมมีสิทธิ์ครับ ถ้ามีสิทธิ์ก็เอา ตั้งใจอนุโมทนา แกก็เป็นเทวดาบ้าง อาตมาไม่ได้ลงทุนอะไร ก็ตั้งจิตอธิษฐาน แบบเดียวกันกับที่ให้นายกิม ผลที่สุดนายกิม แกก็ไปจับลูก ทักคนโน้นคนนี้ จับคอเขย่า ไม่มีใครเขาเหลียวดูหรอก แกเป็นผีจับเขาไม่รู้เรื่อง นี่เป็นอันว่า อานิสงส์แห่งการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าเราจะทำบุญให้แก่คนตาย อันนี้มีประโยชน์มาก ประโยชน์ที่จะได้แก่คนตาย ก็หมายถึงว่า ประโยชน์นั้นมันจะต้องถึงเราก่อน ไม่ใช่คนตายจะมีโอกาสมาโมทนาเฉยๆ เราต้องเป็นผู้ให้เขาจึงจะได้รับ นี่แหละ เรื่องของบุญ จบตอนเรื่องบุญพระกรรมฐาน ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ